นกยักษ์แห่งคะฉิ่นตอนที่สอง เสือดำบอกว่า เตอะกิแมน้องรัก อดีตคือสิ่งที่ล่วงผ่านไปแล้ว ไม่ว่าร้ายหรือดี ทำอย่างไรก็ไม่อาจย้อนคืน ทำได้เพียงจดจำ เรียนรู้แล้วก้าวข้ามผ่านพ้นมันไป คนคนเดียวแบกโลกทั้งใบไม่ได้ แต่ถ้าหาคานงัดแล้ววางลงในตำแหน่งที่เหมาะสม ก็สามารถเคลื่อนโลกทั้งใบได้เช่นกัน ไม่ใช่ความผิดของน้องเลย ที่นำพาคนเหล่านั้นไปสู่หนทางแห่งความตาย ชอบแล้วด้วยเหตุผล พวกเขาจึงยอมตายแทนน้อง อุดมการณ์ไม่มีอยู่จริง ทุกสิ่ง เหลือเพียงแค่อุดมกู น้องพี่ไม่ผิด เชื่อเถอะว่าพวกเขาเหล่านั้นเต็มใจและภูมิใจ ซอลามูก็เพื่อนรักของพี่ ใจเขาใจพี่ไม่ต่างกัน ฟ้าคืนนี้ ดาวร่วงหล่นสุดคณานับ ดวงดาราเหล่านั้น มีพวกสูอยู่บ้างไหมสหายเอ๋ย น้ำค้างลง น้ำตาพราวร้าวในอก เมื่อพรุ่งนี้มาถึงเรื่องในวันนี้จะกลายเป็นเรื่องในวันวาน หนาวเหลือเกิน หนาวกายห่มผ้ายังพออุ่นได้ หนาวร้าวในใจตราบจนวันตายก็ยังคงหนาวร้าวเท่าเดิม ที่ปูเตาแห่งนี้ กลางคืนฟ้ากลับสว่าง คงเป็นเพราะแสงสะท้อนจากหิมะบนเขาคากาโบราชีกระมัง ฟ้าจึงคล้ายสว่างเรืองรองกว่าบ้านเรา กระผมถูกปลุกให้ตื่นตีสี่กว่า จากนี้การเดินทางจะยาวไกลต้องเริ่มแล้ว เสือดำบอก จากนี้จะเดินทางด้วยรถยนต์ประมาณวันครึ่ง ที่เหลืออีกสิบกว่าวันต้องใช้ม้าและลาเป็นพาหนะ คาราวานเรารวมแล้วเกือบสิบห้าคน จิ๊บกลางที่นั่ง ผมนั่ง เสือดำเป็นคนขับเอง พอผมขึ้นนั่งข้าง อะไรบางอย่างแวบไปทางหางตาพร้อมรสไหววูบ หันขวับไปมอง ยายแม่ค้าหน้าเลือดซุยนิน นั่งปั้นหน้าจิ้มลิ้มอยู่ข้างหลังผมเรียบร้อย ฮือๆ รู้สึกชักอยากขับรถจิ๊บคันนี้แทนเสือดำซะแล้วสิ เสือดำคงเดาความคิดผมออกหัวเราะฮ่าๆ บอกว่าพี่ยังมีเมียมีลูกรออยู่นะน้องเอ๋ย เราออกเดินทางกันแล้ว อากาศอุณหภูมิเริ่มลดลง เรื่อยๆ บางครั้งทุ่งหญ้าเตี้ยๆ สุดลูกหูลูกตา บางทีแซมไว้ด้วยข้าวสาลี ยายซุยนินร้องเพลงขับขาน เสียงช่างเจื้อยแจ้วประดุจนกการเวก แต่ฟังเนื้อร้องไม่เข้าใจ เสือดำบอกว่าภาษาทิเบต สองข้างทางเริ่มเป็นลักษณะหินระเกะระกะแล้ว ไกลออกมาจากปูเตา แทบไม่พบเจอบ้านเรือนคนเลย เกือบเที่ยง เราพักรถ พักคน สาวน้อยเจ้าเล่ห์ยายซุยนินตามผมติดแจ นึกถึงภาพวันวานคราวนั้น ต้องนึกถึงเพลงแก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครในคราวนี้ ความใสซื่อบริสุทธิ์ของคนที่นี่นั้น งดงามแจ่มใสเหลือเกิน ซาบซ่านจรุงใจ ยังคงกรุ่นกลิ่นไอถวิลหาเหลือเกิน ยายซุยนินถามเรื่องราวของโลกภายนอกใบกว้างนี้ พร้อมหมู่บ้านมาเด้งของเธอนั้น ห่างไกลจนเกินกว่าความศิวิไลซ์ของโลกภายนอกจะย่างกรายไปถึง มิตรภาพงดงามก่อกำเนิดผมส่ง เอ็ม พี สาม ที่ติดตัวเสมอให้เธอ พร้อมแมกนีโต เครื่องกำเนิดไฟฟ้าขนาดเล็ก สาวน้อยแก้มแดงยิ้มหวานเสียจนดวงตะวันแทบละลาย เพลงที่เธอฟังคงไม่เข้าใจ เพราะหลายเพลงในนั้นคือเพลงสากลยุคเจ็ดศูนย์ แต่เธอก็พยายามร้องคลอ จนกระผมประหลาดใจ บางครั้งสมองมนุษย์ที่ไร้ซึ่งสิ่งปนเปื้อน ก็สามารถบรรจุสิ่งใหม่ๆได้รวดเร็วอย่างน่าประทับใจไม่น้อยทีเดียว มีคาราวานมอเตอร์ไซค์ผ่านมาหยุดพัก ทักทายกับพวกเรา มิตรภาพก่อเกิดเสมอในทุกย่างก้าวที่เราออกเดินทาง บ่ายกว่าๆ เราออกเดินทางต่อเส้นทาง ต่อจากนี้เริ่มลำบากขึ้นทุกขณะ ย่ำค่ำ เรามาถึงหมู่บ้านเล็กๆ เส้นทางที่เราใช้กันคือเส้นทางพิเศษ ที่ย่นระยะเวลาในการเดินทางให้น้อยลง แต่ก็หฤโหดและค่อนข้างจะทารุณร่างกายเสียเหลือเกิน ตับไตไส้พุงที่บ่อยครั้งจากจุดที่อยู่เดิมเกือบตลอดเวลาบนรถจี๊ปนั่น ออฟโรดที่เราเคยขับดูช่างเหมือนเด็กน้อยไปเลยสำหรับที่นี่ ถ้าจำไม่ผิด แม่น้ำที่เราข้ามผ่านน่าจะชื่อแม่ข่า ก่อนไหลรวมกันที่แม่น้ำมะลิข่า ที่มิจินา รวมเป็นอิรวดี แม่น้ำสายใหญ่ที่หล่อเลี้ยงคนพม่าและบริเวณใกล้เคียง ค่ำนั้นผมหลับเป็นตาย เสือดำและลูกน้องบางคนมานอนด้วย เพราะความปลอดภัย เริ่มต้องใช้กันแล้วในพื้นที่บริเวณนี้ ก่อนอรุณรางมาเยือน เราออกเดินทางกันอีกครั้ง ไก่ที่นี่ขันเสียงแปลกๆ อาติอะโอโอ ฟังแล้วช่างชวนขำเสียนี่กระไร มันคงหนาวจนขี้เกียจส่งเสียงเสนาะกังวานกระมัง ป่าเริ่มย่างกรายเข้ามาแล้ว สองข้างทางเริ่มเป็นป่ารกชัน ภูเขาสูง และหุบเหวลึกชัน สายวันนั้นเราเจอมอเตอร์ไซค์ระหว่างเดินทางหนึ่งคัน มากันสองคน โดยปกติเส้นทางนี้ต้องตามมากันอย่างน้อยสุด สามถึงสี่ คัน เพราะหนทางลำบากกันดาร และแสนห่างไกลจากผู้คน หากเกิดอะไรขึ้นระหว่างทาง จะสามารถช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้ เสือดำชะลอรถ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เอ หนึ่ง ขึ้นมาอยู่ในมือของเสือดำตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ สัญชาตญาณระแวงภัยเกิดขึ้นกับกระผมแล้ว เสือดำตบหน้าขากระผมเบาๆ ผมกระโจนลงจากจิ๊บทันที เข้าสู่พุ่มไม้ที่ใกล้รถที่สุด ป๊อก เสียงดังสนั่นหวั่นไหวเต็มหูและเต็มหัวนี่ สติสัมปชัญญะมืดดับลงทันทีณเวลานั้น ไม่รู้หรอกว่าผ่านไปเนิ่นนานสักขนาดไหน มารู้สึกตัวตอนมีอะไรนิ่มๆและอุ่นๆมาลูบไล้แถวบริเวณใบหน้า พร้อมความเจ็บปวดบริเวณหน้าผาก ซุยนิน สาวน้อยแก้มแดงนั่นเอง ยังคงมึนงง สาวน้อยวิ่งปรูดปราดออกไป อีกสักอึดใจ เสือดำก็เดินเข้ามา ถามว่า เป็นไงบ้างละน้องพี่ ผมถามสวนกลับทันที พวกเรามีใครเป็นอะไรกันบ้าง เสือดำทำหน้าประหลาดใจ สักพักคงอดใจไม่ไหว ปล่อยเสียงหัวเราะกระจุยกระจายฮือ กลับกันคราวคราวนี้ ฝ่ายที่งงหนักหนากลับเป็นกระผมเสียเอง อ้าว ก็เจอศัตรูมิใช่หรือ เสือดำตัวดีถามว่า น้องพี่คิดว่าที่นี่ที่ไหนกัน ที่นี่ไม่มีการต่อรบ อย่างที่น้องผ่านมานะ น้องรัก ที่นี่เรียบร้อยสงบสุข อ้าว แล้วไอ้ที่ตบหน้าขาคือให้ผมพร้อมระวังไม่ใช่หรือ ครานี้เสือดำหัวเราะท้องคัดท้องแข็งเสียแล้ว ในการนี้การตบหน้าขาของกระผมคือไม่มีอะไรต้องห่วง เฮ้อ เอากับท่านสิ แล้วชักปืนออกมาเพื่อ เสือดำบอกว่า ยิงขึ้นฟ้าสามนัดระบุตัวตน ถ้าไม่ใช่คนของเรา เขาจะจอดรถ แล้วลงมายืนข้างทาง เพื่อให้รถของเราสามารถผ่านไปได้ เพราะทางแคบ และหุบเหวสูง ชันด้านข้าง เออดีเนาะ ทำไมไม่พูดออกมา แค่พูดออกมา กระผมจะกระโดดหัวทิ่มเพื่อ อุ๊ย เจ็บ พอเอามือลองคลำที่หัว ที่มีผ้าพันไว้มันเจ็บ ซุยนินเดินมานั่งลงข้างๆ แกะผ้าที่พันไว้ออกให้ พอมือสัมผัสโดน แม่เจ้า หัวกระผมเป็นที่ปลูกมะนาวลูกโตตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ซุยนินทำหน้างงๆ ตั้งแต่ที่กระผมพูดกับพี่ชายตัวดีเป็นภาษาไทย เสือดำคงอยากแกล้งผม จึงเล่าให้ยัยแม่ค้าตัวแสบฟัง เธอคงขำเสียเต็มประดา พร้อมหัวเราะทั้งน้ำหูน้ำตา หยาบคายมากนะแม่นี่ คิดในใจไม่ทันขาดคำ มือน้อยๆฟาดเปี้ยง เข้ามาที่แขน โอ้แม่เจ้า มือหรือตีนกันละเนี่ย กลับไปรอบนี้จะพิการเสียเพราะกระมัง จากน้ำมือไอ้สองคนนี่ เจ็บจี๊ดทั้งหัวทั้งแขน จนแยกเขี้ยวน้ำตาแทบเล็ด แม่นั่นคงนึกขึ้นได้ รีบกระโดดออกไปยืนพลาง ก้มหัวปะลกปะลก พร้อมบอกว่า แขวนลวดบ่าบา อ๊ะนี่มันขออภัยทาน มันมากกว่าขอโทษซะอีก เพราะถ้าขอโทษผู้ใหญ่จะนิยมใช้คำว่า เตาปันปาเต แปลว่าขอโทษ ขอรับท่าน เสือดำบอกว่า ไอ้พุ่มไม้ที่เตอะกิแมน้องรักกระโดดเข้าไปน่ะ มันก้อนหินใหญ่ ไม่รู้เลยหรือไง พี่ชายใจวาบ พี่ใจหายวาบ นึกว่าคอหักตายเสียแล้ว เพราะเสียงดังมาก นึกว่าจะรีบไปอยู่กับลูกน้องที่รักซะอีก ฮือๆ ไอ้พี่นะ ไอ้พี่นี่ มันแช่งกันชัดๆ เพราะไอ้ลูกน้องของกระผม ป่านนี้ไปป่วนในนรกกันเละเทะแล้วกระมัง เสือดำบอกว่า ลูกน้องอีกสองคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์มานั้น มารอรับ เพราะจากนี้จะต้องไปทางลัดกันแล้ว ทางปกติดินถล่มลงมาเมื่อสองวันก่อน ที่นี่คือหมู่บ้านสุดท้ายของมูดอง จากนี้เราต้องใช้ม้าลา และเดินเท้าแล้ว เสือดำมองหน้าบอกว่าอีกสองวันค่อยออกเดินทางละกัน กระผมรู้สึก ขอรับว่าพี่ชายคนนี้คงกำลังห่วง กระผมเลยบอกว่าสบายมาก เดินทางเช้าพรุ่งนี้เลย ฮือๆ นั่งบนหลังม้าจะไปกลัวอะไร อีกสิบกว่าวันมันต้องทยอยหายดี กลางทางนะล่ะ คืนนี้กินยาแก้ปวด ลดบวมชนิดอย่างแรง แอบตบมอร์ฟีนเล็กน้อย ในที่พักไม่เห็นหรอกดวงดาราของค่ำคืนนี้ รู้เพียงโลกหมุนรอบตัวเองจนเรารู้สึกได้ หรือว่าเรากำลังหมุนรอบโลกกันนะมอร์ฟีน อากาศช่างโหดร้ายเสียจริงเชียว ผมมาตื่นตอนเกือบเที่ยงละ เสือดำไม่ยอมปลุก อาการหัวโนในสภาพอากาศที่หนาวเย็นนี้ เพิ่งรู้เหมือนกันว่ามันสาหัสสักขนาดไหน ซุยนินยกสำรับอาหารมาให้ เสือดำเข้ามาดู บอกว่า พรุ่งนี้เหอะค่อยเดินทาง ความดื้อรั้นเป็นของกระผมนะขอรับ บอกว่าเตรียมออกเดินทางกันได้เลย ทานอาหารเสร็จจะไปกันทันที เสือดำส่ายหัว แต่ก็ไม่อยากขัดใจกระผม ขอยาแก้ปวดอีกหน่อย พร้อมผงแป้งเล็กน้อย ร่างกายเหมือนเบาดุจลอยได้ อิอิ พึงสังเกตว่ากระท่อมที่พักเราอยู่บนเนินเขาเลยไปเป็นป่าสนเกือบทั้งนั้น ม้าและลารวมแล้วเกือบยี่สิบตัว เสือดำเก่งแฮะ สามารถเนรมิตเจ้าพวกนี้ได้อย่างรวดเร็ว เราออกเดินทางกันเกือบบ่ายแล้ว กะว่าไปนอนค้างในป่ากัน แน่นอนขอรับ จากนี้ไปการนอนกลางดินกินกลางทรายเป็นเรื่องปกติ ออกเดินทางกันสักพัก เราเริ่มไต่สูงขึ้นเรื่อยๆ กระผมเหมือนรู้สึกหายใจติดขัด น่าจะเพราะพื้นที่ที่เราอยู่อยู่สูงเหนือระดับทะเลจนเกินไป คืนนี้เราพักกันบริเวณยอดเขา ท่ามกลางป่าสน สาวน้อยซุยนินคอยดูแลผมอย่างดีทีเดียว เสือดำสั่งผูกม้าและลา เป็นลักษณะวงกลมล้อมเราไว้ตรงกลาง จัดเวรยามไว้รอบนอกคืนนี้เราหลับตาลงท่ามกลางสนสูงลิบและความเหน็บหนาว เสียงแปลกๆที่ไม่คุ้นเคยร้องรับกันเป็นทอดๆ กำลังเคลิ้มจะหลับ เสียงม้าและลาร้องอย่างตื่นตกใจกลับดังขึ้น ผิดวิสัยพาว ผิดวิสัยภัยเสียแล้ว กลิ่นแปลกๆลอยมาตามสายลม เหมือนกลิ่นหอมอ่อนๆ ผสมคลุกเคล้ากลิ่นสาบ ที่ไม่รู้ว่าควรอธิบายอย่างไร เพราะไม่คุ้นเคย ว่าเคยพบเจอมาก่อนในชีวิต กระผมขนลุกชี้ชัน ไม่ปกติเสียแล้วค่ำคืนนี้ ติดตามตอนที่สามนะคะ